เพื่อนๆจะพามาซ่อมเครื่องเสียง ยี่ห้อตามภาพนี้นะเพื่อนๆนะ นี่นะยี่ห้อนะยี่ห้อของเขานะ อาการคือ นี่เปิดสวิตช์แล้วไฟไม่เข้าเลยนะเพื่อนๆนะ สงสัยน่าจะฟิวส์ขาด อันนี้เป็นเครื่องที่เขาใช้กับ หอกระจายข่าวนะเพื่อนๆหอกระจายข่าว เห็นหม้อแปลงสองหม้ออย่างนี้ อย่าว่าเป็นระบบสเตอริโอไม่ใช่นะเพื่อนๆนะมันเป็นโมโน ไอตัวนี้เป็นหม้อลายลำโพงนะเพื่อนๆนะตัวนี้เป็นหม้อแปลงไฟจ่ายไฟหลักเข้าเครื่อง ไฟก็ ประมาณสัก เป็น DC แล้วประมาณ70กว่าโวลต์เนี่ยประมาณนี้นะ แต่ไม่มั่นใจเดี๋ยวดูก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราค่อยวัดดูว่าไฟมันเท่าไหร่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเรา จะมาดูด้านหลังนะ ด้านหลังว่ามันมีฟิวมีอะไรอยู่ข้างหลังประมาณนี้ฟิวอยู่ตรงไหนมาดูกันนะเพื่อนๆนี่คือด้านหลังนะเพื่อนๆนะ เราจะมาวัดดูว่า ไอ้มันมีค่าความต้านทานไหมตรงขั้วไฟเนี่ยนะเพื่อนๆนะสองขั้วนี่นะไอ้ขั้วนี้เป็น ขั้วกาวไม่ต้องไปวัดนะเราจะจับสองขั้วนี่นะขั้วนี้กับขั้วนี้นะที่เห็นนะแต่ต้องเปิดสวิตช์ไว้นะเพื่อนๆนะ ในกรณีที่ ถ้าฟิวไม่ขาดถ้าหม้อแปลงไม่ขาดแต่หม้อแปลงไม่เคยเจอขาดนะเพื่อนส่วนใหญ่ก็มีแต่ช็อตมีแต่อะไรไปเลยเอาเปิดสวิตช์รอเลยนะเพื่อนๆนะแล้วเรามาวัดดูตรงนี้นะ อันนี้เป็นวิธีการแนวทางนะเพื่อนๆนะ นี่ไม่ขึ้น ก็ ถ้าไม่ขึ้นนี่ก็น่าจะเกี่ยวกับฟิวขาดถ้าฟิวไม่ขาดก็สวิตช์เสีย แต่เราจะเช็คฟิวก่อนนะสวิตช์นี่ก็เสียยากอยู่เหมือนกัน แต่เสียได้แต่จะเสียยากกว่าฟิวขาด แต่หม้อแปลงขาดนี่ไม่ค่อยเจอนะเพื่อนๆนะไม่ค่อยเจอหม้อแปลงขาด ส่วนใหญ่ถ้ามันเสียถ้าเป็นหม้อแปลงใหญ่ๆอย่างนี้มีแต่ช็อตฟิวระเบิดฟิวขาดเลยเดี๋ยวเรามาดูฟิวก่อนนะฟิวอยู่ช่องนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ เราอะไรไขควงแบนหรืออะไรที่เป็นแบนๆอย่างนี้จิ้มเข้าไปก็ดึงออกมาอย่างนี้นี่ไง ดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะมันขาดไหมฟิว ถ้าฟิวขาดเราต้องหาสาเหตุนะเพื่อนอ้าวขาดจริงๆด้วยนะเพื่อนเนี่ยเห็นมันดำ เห็นไหมเนี่ยไม่ต้องวัดก็ได้นะเพื่อนเนี่ยดำๆนี่ นี่เห็นไหมขาด <coughs> คือเราต้องดูนะถ้าเราจะใส่ฟิวนะเพื่อน ดูว่าของเดิมนี่กี่แอมป์เนี่ย10 แอมป์นะเพื่อน เล็งแล้ว10 แอมป์ แล้วมันจะมีฟิวสำรองอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนี่เห็นไหมเนี่ยเขาใส่มาเนี่ย นี่ ฟิวสำรองจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะ นี่เห็นไหม เราก็ต้องอ่านว่าของเดิม10เราต้องใส่10ถ้าไม่ได้ก็ต้องให้ใกล้เคียงนะเพื่อนนะอ้าวโอเค10แล้วก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ดันเข้าไปเลยนะเพื่อนๆนะ ใส่เข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปที่เดิมนั่นแหละนี่ ดันเข้าไปแล้ว อย่าพึ่ง เสียบไฟนะเพื่อนนะแค่วัดเฉยๆนะวัดซะก่อนว่ามันมีความต้านทานขึ้นมาไหม คือมันต้องมีอะไรขาดถ้าเราใส่เข้าไปตัวนี้ขาดเลยฟันธงว่าขาดอีกวัดที่เดิมนะเพื่อนนะตั้งมิเตอร์มา เห็นไหมเนอกทีนี้ เดี๋ยวขยับมุมใหม่นะเพื่อนนะขยับมุมใหม่นะ นี่ จะเห็นขั้วด้วยเห็นมิเตอร์ด้วยนี่ มิเตอร์นี้ตั้งคูณหนึ่งนะเพื่อนนะ เปิดสวิตช์แล้ว เราวัดสองขั้วนี้นะเพื่อนขั้วนี้กับขั้วนี้นะ เราจะได้รู้ว่า ถ้าเราเสียบไฟเข้าไปแล้วไฟจะเข้าไปในหม้อแปลง อันนี้คือเราเช็ค หาค่าความต้านทานเฉยๆปั๊บเห็นไหมเพื่อนเนี่ยอ้าวโอเคขึ้น ทีนี้ก่อนที่จะเสียบปลั๊กเราจะทำยังไงมาดูกันนะครับ ปลั๊กตรงนี้เสียบไว้รออย่าเพิ่งเสียบไฟนะเพื่อนนะ นี่เพื่อนๆสายไฟเมนหลักเนี่ย ที่เข้าไปหา ภาคขยายจะมาผ่านไดโอดบิดเนี่ยนะเอาเดี๋ยวยกขึ้นมานะเพื่อนนะเดี๋ยวถอดแจ็คพวกนี้ออกก่อน แจ็คสายต่างๆถอดออกมาเราจะได้เห็นตรงนี้ นั่นนี่ ทำไมต้อง พูดถึงไฟเมนหลักเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันมีไฟอยู่2ชุด ถ้าชุดอื่นช็อตไม่ทำให้ฟิวขาดได้นะเพื่อนๆนะถ้าชุดนี้ช็อต ชุดเมนหลักเนี่ยที่จ่ายไฟไปเลี้ยงวงจรเนี่ย70กว่าโวลต์เนี่ย ถ้ามันช็อตนะ ถ้าไฟที่จ่ายจากชุดนี้ช็อตมันก็ทำให้ฟิวขาดนะ แต่ถ้าเป็นส่วนอื่นมันไม่สามารถทำให้ฟิวขาดได้มันก็มีอุปกรณ์จะไม่เห็นคือเราถอดออกก่อนนั้นเพื่อนนะมันมี3เส้นนะตัวนี้เป็น center tap นะสีดำเนี่ย ถอดออกเพื่อจะพิสูจน์ว่าหม้อแปลงทำงานแล้วไฟจ่ายไฟได้มาเท่าไหร่เราจะได้ไม่หลงทาง อันนี้แนะนำเพื่อนๆเช็คตามขั้นตอนนะ ถ้าคนที่เขาเก่งแล้วเขาก็โฟกัสไปจุด ที่มัน ทำงานที่มันจะจบเลยถอดยากจัง พอเราถอดออกมาแล้วนะเพื่อนๆถอดออกมาแล้วก็มาเสียบไฟดู เสียบไฟดูแล้วก็มาวัดดู แต่ถ้าไฟเข้ามันคงมีไฟแต่จะวัดให้ดูเฉยๆนะเพื่อนๆนะ วัดให้ดูเฉยๆตัวนี้เป็นไฟ AC นะเพื่อนนะออกจากหม้อแปลงนี่นะเรารู้แล้วล่ะตอนนี้แต่จะมาแนะนำเพื่อนๆเป็นแนวทางในการตรวจเช็ค ตามขั้นตอน ถ้าเราลัดขั้นตอนเดียวเพื่อนๆมือใหม่จะไม่เข้าใจ เอาตั้งไป ตัวนี้มันเกิน50โวลต์อยู่แล้วนะเรากะเอา ว่าน่าจะ 60-70 นั่นแหละแต่เราจะ ตั้ง250เป็น AC นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับปึ๊บมาดูกันนะ เราจะเปิดให้ดูเลย สายเส้นหนึ่งจับกาวนะเพื่อนๆนะ ก็คือเราวัดไฟ AC มันไม่มีขั้ว จะเอาสีแดงสีดำจับก็ได้นะจับกาวนะกาวก็คือเส้น center tap สีดำนี่นะมันจะออกมา3สายนะ นี่อย่างนี้หนึ่งสาย2สาย3สาย คือ2สายนี่ไฟจะจ่ายเท่ากันนะถ้าเราวัดขั้วนี้กับขั้วนี้ถ้าสมมุติว่ามันเป็นไฟ100ไอ้สมมุติว่า ไฟ70โวลต์ถ้าเราวัด ขั้วนี้กับขั้วนี้มันจะได้140นะเพื่อนนะเวลาเราวัด AC ทุกครั้งถ้ามันมี3สายอย่างนี้ถ้ามี center tap อย่างนี้ก็ให้เราจับ ตัว center เนี่ย สีดำเนี่ยไว้แล้วก็เอา อีกเส้นเนี่ยมาจับขา เส้นไหนก็ได้มันจะเท่ากันนะ เราจะเปิดสวิตช์เช็คเลยนะเพื่อนๆนะ เปิดสวิตช์เช็คเลยว่าไฟมันเท่าไหร่คือเป็นแนวทางแนะนำเพื่อนๆนะ ในการวัดไฟ เราจะได้รู้ว่าหม้อแปลงปกติ มันคงเสียอยู่ในส่วนนี้ถ้ามันไม่ขาดอีกนะ เราจะเสียบปลั๊กนะเพื่อนๆนะ เปิดสวิตช์ นั่นเห็นไหมเพื่อนเคมิเตอร์มันแก่ไปนะมันก็น่าจะ70อยู่นะอย่างน้อยนะไฟตรงนี้นะแต่เราวัดเพื่อเป็นแนวทางพอรู้ พอดู capa ก็รู้ถ้า capa 100โวลต์นี่มัน เดี๋ยวปิดก่อนถ้า capa 100โวลต์นี่ไฟมันก็ต้องอย่างน้อยก็ต้อง70 capa 2ตัวนี้เป็น capa filter ไฟไปเลี้ยงวงจรหลักคือไปเลี้ยงเนี่ยแหละภาคขยายชุดหลักชุดใหญ่มันนะเพื่อนๆ พอเรารู้คร่าวๆแล้วว่าเสียอยู่ใน โมดูลตัวนี้นะในส่วนไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเราก็ถอดออกมาเช็คข้างนอกนะเพื่อนๆนะ มันจะได้ง่ายๆขึ้นนะ รื้อออกมาแล้วนะเพื่อนๆรื้อออกมาแล้วไอ้ ไดโอด bridge ตัวนี้ช็อตก็ทำให้ฟิวส์ขาดได้นะเพื่อนๆนะ ไดโอด bridge ตัวนี้ capa นี้ถ้าช็อตเต็มๆเลยก็ทำให้ฟิวส์ขาดได้แต่มันไม่ค่อยช็อตให้ เห็นนะมีแต่ปูดมีแต่อะไรแต่ไม่ทำให้ฟิวส์ขาดได้แต่หลักๆคือพวกนี้ พวกทรานซิสเตอร์เนี่ย ตัวนี้มันเป็นเบอร์ 2SA 1943นะฝั่งนี้นะคู่ match ของเขาก็ 2SC คือเต็มๆนะเพื่อนนะ 2SC 5200แต่เราก็พูดกันง่ายๆว่า C 5200 A 1943ก็ว่ากันไป <coughs> คือ วิธีตรวจในวงจรมันก็ไม่ยากนะเพื่อนนะก็ตั้งคูณ1นะตั้งมิเตอร์คูณ1ก็วัดเข้าไปเลยวัดขาไหนก็ได้นะ วัดขาขอบกับ ขากลางขากลางกับขาขอบก็ได้ถ้ามันช็อตมันคือช็อตให้เห็นเลยนั่นแหละแต่ตัวนี้เช็คแล้ว รู้ตัวเสียแล้วจะมาเล่าให้ฟัง <coughs> ตัวที่เสียนะเพื่อนนะอันนี้ฝั่ง A1943 นี่เสียอยู่2ตัวนี้นะเพื่อนเนี่ยนะ ปกติแล้วพวก A มันจะเสียน้อยกว่า C นะ แต่ตัวนี้ A เสีย2ตัวนะเพื่อนๆตัวนี้กับตัวนี้เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะแล้วก็ R เนี่ยเราต้องวัดด้วยนะเพื่อนๆนะ R นี่นะ R ชิปนี่นะ10โอห์มนี่นะจากขา B เนี่ยนะ นี่จากขา B เราหัน เอาหัวลงเนี่ยขา B จะอยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้ขา B ก็อยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้ถ้ามีทั้งหมด5ตัวก็จะมี R 10โอห์มอยู่5ตัว เราก็ต้องวัดทุกตัวนะนี่ตัวเล็กๆเนี่ยนะเพื่อนๆนะนี่แต่ตัวนี้มันขาด R 10โอห์มขาดเราก็เลย แบบเป็นชิปไม่มีเราก็เลยใส่แบบ ทั่วๆไปธรรมดานี่นะเพื่อนๆนะมีแถบสีมีอะไรเนี่ยนะอ่านค่าแล้ว10โอห์มเหมือนกันก็ใส่เข้าไปเลย ไม่มีปัญหาก็คือเสียตัวนี้กับตัวนี้นะมีทั้งหมด5ตัว1 2 3 4 5เสีย2ตัวนี้ ของเดิมมันเป็น TT นะเพื่อนๆนะ TT 1943แต่ไม่เป็นไรเรา ก็มาใช้ 2SA 1943 ก็คือ TT กับ SA มันต่างกันยังไง ก็คือ 2SA 1943 มันเป็นของต้นแบบของโตชิบะผลิตมานะ TT เนี่ยไม่รู้ว่าบริษัทไหนผลิตมานะก็เกรดก็น่าจะโอเคอยู่นะถึงกล้าเอามาใส่ในวงจรนี้ก็ถือว่าโอเค นะคงทนอยู่เห็นเพื่อนๆเขาซื้อไปใช้อยู่โอเคอยู่ TT ถ้าเป็นของแท้นะขึ้นต้นด้วย TT นะเพื่อนๆนะ นี่ที่เราเปลี่ยนนะเพื่อนๆนะ นี่ เปลี่ยนเข้าไปแล้วคือ2ตัวนี้กับ2ตัวนี้แล้วก็ R เราวัดทุกตัวเลยแต่มันขาดอยู่ตัวเดียวตัวนี้ก็ต้องวัดด้วยนะเพื่อนๆนะ R ขาวๆเนี่ยนะ1 2 3 4 5เนี่ย ตัวนี้มันจะอยู่ ขา E ขา E แล้วรวมลายไปหา ออกลำโพง แล้วก็ฝั่งนี้นะเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้ตัวที่เสียก็คือเสียอยู่1ตัวคือ C 2 SC 5200นี่ ของเดิมก็เป็น TT 5200 5200นั่นแหละนะเพื่อนๆนี่นะนี่เราก็ใส่เข้าไปแล้วเสียแค่นี้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบมาดูกันนะเพื่อนๆนะว่ามันจะจบไหม เราจะเอา ใส่เข้าไปโครงเครื่องแล้วก็จะมาทดสอบไปด้วยกันเลยนะ ใส่เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆสายเสียบเข้าไปแล้วไม่มีไม่กี่สายหรอกก็มีสาย ไฟ AC นี่3สายเนี่ย ไปแล้วสายพัดลมอันนี้สายอินพุตเสียบเข้าไปแล้วเดี๋ยวเปิดสวิตช์นะเพื่อนๆดูไปด้วยกันนะ เราว่าจะดังไหมถ้าดังก็ถือว่าปิดจบเปิดสวิตช์ชึก กึกกัก อ้าวรีเลย์ ทำงานแล้วนะ เสียงป๊อกแป๊กแล้ว เดี๋ยวเร่งเสียงดูก่อนนะเพื่อนๆนะ อ้าวโอเคนะเพื่อนๆนะอันนี้เป็นแนวทางนะเพื่อนๆถ้าเจอแบบนี้ก็เช็คตามขั้นตอนนี้เลย